นี่เขาเปี่ยวต้องใส่พิซาเป็นมะละเนะาะพาสันมาเที่ยวที่น้ำตกสมพมิตรหรือว่าน้ำตกลีพีนั่นเองเนาะให้ทุกท่านไปเบิ่งไปข้างในเอารถจักมาเอารถจักลุยลุยดอน เขามีลิ่นสลิงดยเช่นกันจ้ะมีแค้นสลิงไปนะมาอืมโค้ชอุบุภุญแหละเมันกลับไปอันนั้นไปไอ้ไปอันนั้นอันนั้นพานดอนพยังเหนะมันมีพานดอนพยังไปตัวนี้จะขึ้นบอลลีพีแต่ก่อนเขาขึ้นบาลตัวคนตัวเพ่งกันลีพีมาบนเขาใจมันคนละอันกันอันนี้นำตุ๊ก โซมิรกบรีพีต้นนีเกินซผมิตรีพีหนามไซบังหันมากหนหนามันแหงหนี่นามหันนามตัวี้เต็มเนะอันนี้มันหนาม,มันลงแลวมันอไม้ตินไมตแคงคนก็มาไล่อยู่เรย,ย,ย,ย้อกันดมา มาคนบันเท่าเองนะคนเล,ล,ล่าเที่ยวเล่ากันหนามบุกไปายเลยดนนิมันอีแข่คนมาเที่ยวไปเบิงบ่งว่าตอนนั้นตอนหนามมันลุกเป็นอไดเพราะว่าฮอปมาหลอกกอเนี่ยเป็นหนามทีก้นซุงแล้วตัวนี้มันไทยนะ หึ things. So things. ่งสองสามอืมแต่ว่ามันหยดเสยงหยดแสงหอนร้ายเนาะอะไรนุ่งนี่ข้างบนมันุกไปเลยแล้วซุกฮอามันขวมันซุกไปเลยทุกคนี่นก่ทเกคนพรอมสุดเย ตกคนเออในีกงานงามนีนงามดีงามมินทีนฝิ่าง,ามมางามีีมุมน้งามนำตกตากสมพมิตรสวดีบรรยากาศน้ำตกตากมึงก็บางาม อากาศยังไม,ม่แรงพูดดีงามดูนี่ไหนจะเป็นหินบ่ได้อยู่นะหิน,หนเป็นนอเป็นนอเนาะแต่ว่าเงื้อเข้าห้าป่าเข้าห้าป่าได้ยังได้นะบอกเลยไงพูดดูขามเพิ่นแม่เมื่อพูไม่มืมมม่มันเป็นมันเป็นดอนดินี่นี่แด้ไต่เห็ดสิเขาเห็ด ทำไมฝรั่งเห็ดรถไฟก็เพราะว่ามันขามมันขามตัวนี้บ่ได้ขามข้อตะเพงบ่ได้อยู่นี่ก็ค้อตะเพ่งคนลระบอลกันไงขคนระบอลกันไงขคนระกอกันไงขคนตะเพงกันอยู่หุ่นอยู่ลุมสิไปแต่บ่าอยู่พูมันอยู่หุ่นพุ่นปูอ่ามันอ่ามันมันมันอยู่คนลระบอลกัน ตอนนี้มันจะเป็นแบบเป็นแบบหองลูกไฟพิษเฮีนอยูล่ลุมเนะี่ยตกไฟกันเรียบร้อยครับว่าไฟบอลลอดเรื่องห้งตายสิ่พีแล้วไปบอลล็อตสิบปีไปมาดิฮะ อืมนั่นนี่เขาเขาแค้นสลิงแล้วก็ส้มส้มไปเลยนี่เขาแค้นสลิงกันไปบางทีเขาเห็นแขกร้ายเขาก็เที่ยวโซกันมี่แต่ก็ว่ามีมันม่แขกนะเดินเต้นเฮ้ยเฮ้ยเท่าไรนี่เส้นนี้เป็นการตลาดน้องตะแบบนี้เต้าหัวแหลมทั้งพี่กระสันก็จะมาถือที่เทๆเออ ก็มีขวยคมัเออมันเปน็นสลบท่จาก <c oughs> สลบท่จากด้กเอาลูกเอาเต่ามาเต็มมาเลย मुझे टाइम